น้องๆ พี่อยากให้น้องๆ ดูข้อนี้ดีๆ เลยนะครับ คือหลายคนเนี่ยพอเห็นข้อนี้จะคิดว่าตั้งสูตรคำนวณดูเป็น choice ๆแล้วตอบ แต่ถ้าน้องแม่นเนื้อหาจริงๆเนี่ยน้องสามารถมองข้อนี้แล้วน้องตอบได้เลย ถามว่าทำยังไง เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เขาบอกว่าแก๊ส A มีมวลต่อโมลเป็น4เท่าของแก๊ส B เทคนิคหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือน้องเปลี่ยนข้อความยาวๆให้มันดูสั้นลงก่อน แก๊ส A มีมวลต่อโมลเป็น4เท่าของแก๊ส B มวลต่อโมลคือมวลโมเลกุลเนาะ เขากำลังจะบอกว่ามวลโมเลกุลของ A เนี่ยเท่ากับ4เท่า ของมวลโมเลกุล B หมายความว่าไงครับ หมายความว่า มวลโมเลกุลของ A มันมากกว่ามวลโมเลกุล B ก็มันเป็น4เท่าของ B อะเนาะดังนั้น A ก็เลยมีมวลโมเลกุลมากกว่า ถัดมาแก๊ส C มีมวลต่อโมลเป็น9เท่าของแก๊ส B ก็คือมวลโมเลกุลของ C เท่ากับ9เท่าของมวลโมเลกุลของแก๊ส B ก็คือ C มันหนักกว่า B 9เท่า ถ้ามีการเปรียบเทียบระยะทางที่แก๊สแต่ละชนิดเคลื่อนที่ได้ใน1นาทีเป็นดังนี้เขาถามข้อใดถูกเนาะ อ่านจากโจทย์ก็รู้ครับว่ามันเป็นเรื่องอัตราการแพร่ของเกรแฮม มันมีความสัมพันธ์ที่ว่าอัตราการแพร่เนี่ยจะแปรผกผันกับรากที่2ของมวลโมเลกุล หมายความว่าถ้ามวลโมเลกุลมันมากอัตราการแพร่มันจะน้อย หรือถ้ามวลโมเลกุลของแก๊สน้องน้อยอัตราการแพร่ของแก๊สน้องจะมากนั่นเอง พอเรารู้แบบนี้ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกเรามาว่า A มันหนักกว่า B 4เท่า ถ้าแก๊สมันหนักมันควรจะวิ่งได้ช้าถูกไหมครับ ถ้า แก๊สที่หนักๆมันจะวิ่งได้ช้า ดังนั้นการที่เขาบอกว่า A เคลื่อนที่ได้ไกลกว่า B อันนี้ใช่ไหมเนี่ย พี่ไม่ได้สนใจตัวเลขนะพี่สนใจคำที่มันพูดเนี่ยมันบอก A เคลื่อนที่ได้ไกลกว่า B ก็ถ้าแก๊สมันหนัก มันก็ควรจะ วิ่งช้าแล้วถ้ามันวิ่งช้าระยะทางในการวิ่งมันก็ควรจะน้อยหรือเปล่าครับถ้าเทียบกันใน1นาที ดังนั้น A เนี่ย ควรจะเคลื่อนที่ได้น้อยกว่า B เป็น2เท่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้สนใจรู้แต่ว่า A ต้องเคลื่อนที่ได้น้อยกว่า จากสิ่งที่โจทย์มันพูดมันผิด พี่ก็เลยตัด choice ออกแล้วน้องก็ไปดู choice ที่เขาให้มาเนี่ย choice 1ตัดออกให้หมดเลย นะน้องจะเห็นว่า choice คอควายกับ choice งองูเป็น choice ที่เหลืออยู่ ซึ่งมันมี2ทั้งคู่ ก็ ไม่ต้องไปเช็คครับ เช็ค3ไม่ก็4พี่เช็ค3แล้วกัน เขาบอกว่า C เคลื่อนที่ได้ไกลเป็น3เท่าของ B อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็ C มันหนักกว่า B 9เท่า ดังนั้นคนที่หนักกว่า ก็เหมือนเดิมเหตุผลเดิม ควรจะแพร่ได้น้อยกว่า เพราะเคลื่อนที่ไปได้ช้าไงคนที่หนักๆดังนั้น ระยะทางในการวิ่งถ้าเปรียบเทียบกัน1นาทีระยะทางในการวิ่งของ C มันควรจะน้อยกว่า B ครับ มันไม่ได้ไกลกว่ามันต้องน้อยกว่า น้องก็ตัด choice ที่มีข้อ3ออก สุดท้ายก็เลยอยู่ choice งองูข้อเดียว เห็นไหม สุดยอดไหม หวานหมูเลยครับน้องๆน้องไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะเนี่ยคือขอแค่น้องแม่นเนื้อหาข้อนี้เอาจริงๆไม่ถึง30วิตอบได้แล้ว